ทอดมันก็แล้วเนาะ จับหลาย กรอบเอาลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เราเดินอบแล้วค่อยมาทอดค่ะ อืม กรอบ วันนี้ตำส้มตำค่ะ ตำแซ่บๆค่ะ ส้มตำบ้านๆเผ็ดๆแซ่บๆ นัวนัวเลยจ้ะโอ้ยน้ำลายแตกค่ะพี่น้องได้กินปลาแดกบักนาวค่ะไปจ้ะแซ่บๆกับสาวเดือนจ้า สวัสดีค่ะสาวเดือน ชาแนล จ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า <laughs> มื้อนี้สาวเดือนได้ความแซ่บคือตำบักหุ่งธรรมดานี่แหละค่ะแต่ว่ากินกับ อ่าหมูกรอบหมูสามชั้นเนาะค่ะเนาะ สาวเดือนซื้อมาครึ่งกิโลค่ะพี่น้องทอดก็สิเหลือประมาณนี้ค่ะ ครึ่งกิโลก็แพงค่ะพี่น้องจ้า <laughs> กินผู้เดียวเนาะค่ะเนาะคุณสามีหาเงินผู้เดียวก็สงสารอยู่ค่ะก็กินเท่าที่เฮากินอิ่มนะคะเนาะ <laughs> เอาซ้ำนี่แหละจ้าแซ่บๆเนาะค่ะเนาะสาวเดือนบ่ได้พาไปกินข้างนอกค่ะพี่น้องอ่าหิมะตกค่ะข้างเขาแล้วก็ หม่องสาวเดือนอยู่มันร้อนมันบ่เฮ็ดมันบ่สามารถเป็นหิมะได้มันก็ ร้อนแล้วก็มีฝนตกปรอยๆค่ะ อากาศแย่ค่ะ ถ้ามื้อใดอากาศดีสิพาไปกินข้างนอกค่ะพี่น้องจ้า แต่ว่าใกล้สิกลับไทยแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวพาไปกินข้าวอยู่เขื่อนลำปาวเนาะค่ะเนาะ จ้าเว้าหลายค่ะมื้อนี้สาวเดือนก็มีผัก สีหอมเนาะค่ะเนาะมีอ่าผักกาดเขียวปีคือเก่าค่ะกระเทียมปลาผักสาวเดือนบ่มีหยังหลายคือเก่าเดิมๆค่ะ <laughs> แล้วก็แรดิชเนาะค่ะเนาะมีถั่วงอกหน่อยหนึ่งแก้มค่ะ มาโลดจ้าก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าสาวเดือนก็ขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะมาค่ะ สาวเดือนตำมะฮุ่งบ้านๆแซ่บๆใส่ปลาแดกนัวๆค่ะพี่น้อง เบิ่งสีปลาแดกก็สิฮู้เนาะค่ะ <laughs> นัวๆดำๆ <laughs> มาเด้อจ้าเด้อคนน้อยหายไข้แล้วไปโรงเรียนแล้วจ้ะพี่น้อง อืม ครับ อืม ทอดมันก็แล้วพี่น้อง แซ่บหลาย กรอบเอาลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เราเดินอบแล้วค่อยมาทอดค่ะ อืม <laughs> กรอบ อืม กรอบๆ มามาอืม ทำยังไงจัดสวดคือเก่าค่ะ อืม ก็ยังแบบ มาจับจับแหละ งามงาม สีน้ำไปแล้ว แซ่บนัวหลายค่ะ คืออยากกินตำหุ่งแบบบันเสียธรรมดา แกงกระเทียมปลาสดๆแซ่บ อ่อน เก็บกินได้โดนเลยอะพี่น้อง จะตู้ ตู้เย็น อืม ก็ อืม บ่มักปานใดค่ะ <coughs> มักหลายอันมันมัน เนื้อมันเอาไว้แต่ผัดค่ะ ผัดใส่กระเทียมปลานี่ก็แซ่บ กรอบคือเก่าค่ะแซ่บ อืม ตำบักหุ่งใส่มือแซ่บ อืม อืม <laughs> แล้วดิดกรอบหลาย แล้วเดินเบื่ออากาศเมืองนอกมากเลยค่ะพี่น้อง จะต้นดอกไม้พร้อมค่ะกำลังปลง เจอหิมะเจอความหนาวสงสารค่ะ <laughs> ดอกไม้ดอกไหลกำลังปลง เต็มเลยค่ะ สนามหญ้า อากาศเมืองนอกเชียวค่ะ กันแดดป่านทองคำ อืม เหมือนใช่ผัก คำใหญ่ๆ เดี๋ยวไป ไว้คั่นใส่อันกระเทียมปลาไปคั่นค่ะ อืมเหรอ เตรียมของกลับบ้าน กรอบมากผัก อืม อืม ปลาแดก ปลาแดกหาดค้าง แซ่บ ตำพอเจาะแซ่บ ตำร้ายพันบ่แซ่บเลยจ้ะ เขาเดินมากกินหมูกรอบๆ เนื้อห้องกับจะพัด กรอบ เผ็ด กินเผ็ดๆลายหวัดเนาะ สับค่ะ จากกระเทียมปลา อันมีไง ผักประจำช่อง มักผักชีหอม อืมครับแบบ เริ่มปลูกกินอยู่ค่ะ ขึ้นง่ายๆค่ะ ขึ้นเร็วด้วยเรดิต จะมัน กับหนัง อันนี้ ไว้ทาแป้ง ผัดเนาะผัดใส่กระเทียมป่า แซ่บ มัน ทอดไหมมา ไปแล้วพี่น้อง สิเล่มเบิดอยู่ค่ะ แซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องจ้ะ เอาแล้วพี่น้องจ๋าแซ่บคักแซ่บแน่ค่ะพี่น้องตำบักหุ่งแบบบ้านๆเฮาสิเลยค่ะ กินกับแคบหมูกรอบๆ กินกับหมูสามชั้นกรอบๆ พากันกินอ่าบรรยากาศในบ้านก็ขอโทษขออภัยนะคะเนาะวิวทัศน์ <laughs> ถ้ามื้อใดแดดดีสิพาไปกินข้างนอกค่ะพี่น้องจ๋าหนาวอีหลีค่ะกับฝนตกปล่อยๆสาวเดือนก็ขอบคุณทุกการรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า พบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนได้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า